ลิซ่าลลิษามโนบาลหรือที่รู้จักในนามลิซ่า BLACKPINK นักร้องสาวชาวไทยที่สร้างชื่อเสียงในระดับโลกและกลายเป็นไอดอลและผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นหรือการถ่ายทอดบทเพลงที่ทรงพลังทุกครั้งที่เธอขึ้นแสดงบนเวทีเธอมักจะได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามล่าสุดลิซ่าได้ร่วมพูดคุยในรายการ Odyssey Music ผ่านช่อง YouTube ซึ่งเป็นที่ฮือฮาสำหรับแฟนคลับทั่วโลกเพราะเธอได้เล่าเบื้องหลังการทำงานของเธออย่างที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ลิซ่าเล่าว่าก่อนจะขึ้นเวทีแสดงสดทุกครั้งเธอมักจะสวดมนต์เป็นประจำเพื่อสร้างความมั่นใจและเสริมความสงบในจิตใจเธอเชื่อว่าการสวดมนต์เป็นการเตรียมจิตใจให้พร้อมรับมือกับความท้าทายบนเวทีและช่วยให้เธอสามารถถ่ายทอดพลังงานที่ดีสู่ผู้ชมได้อย่างเต็มที่วิธีการนี้ทำให้เธอสามารถแสดงออกอย่างมั่นใจและเป็นตัวของตัวเองได้อย่างไม่กังวลซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความละเอียดอ่อนในด้านจิตใจของเธอ นอกจากนี้ลิซ่ายังได้เปิดเผยความฝันในการร่วมงานกับ The Hawk ศิลปินฮิปฮอปชื่อดังที่เธอชื่นชมซึ่งเธอหวังว่าจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันในอนาคตการร่วมงานกับศิลปินระดับนี้จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ท้าทายและเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับเธอในวงการดนตรีนับเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองและขยายขอบเขตความสามารถของเธอในระดับสากล และที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันลิซ่าได้เปิดเผยถึงการก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ในฐานะนักแสดงเป็นครั้งแรกโดยเธอบอกว่าการได้ลองเป็นนักแสดงนั้นสนุกและน่าตื่นเต้นมากกว่าที่เธอคาดคิด ซึ่งทำให้เธอได้สัมผัสมุมมองที่แตกต่างไปจากงานดนตรีพร้อมกันนี้เธอยังฝากบอกแฟนๆให้รอชมผลงานการแสดงของเธออย่างใจจดใจจ่อโดยยืนยันว่าเธอทุ่มเทและตั้งใจอย่างเต็มที่เพื่อให้ผลงานออกมาน่าประทับใจที่สุด การสัมภาษณ์ครั้งนี้ทำให้แฟนๆ ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของลิซ่าที่น่ารักและน่าชื่นชม อีกทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ที่เฝ้าดูเธออยู่ทั่วโลกได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จของเธอไม่ได้มาจากความสามารถเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากความตั้งใจความอดทนและความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง